สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกันกับเฟย์อีกแล้วนะคะ ไม่ต้องตกใจกันว่าทำไมหน้าเต็มและหน้าเนียนมากเลยนะคะ จะมารีวิวแป้งนะคะของ Cute Press นะคะมีว่า Cute Press Evory Retouch นะคะ ก็จะเป็นตัวนี้เลยนะคะ เป็นตัวที่ฮอตฮิตมากๆเลยนะคะ หลายคนก็คงจะมีไว้ในครอบครองแล้วนะคะ แต่ว่าเฟย์เองเนี่ยก็เพิ่งได้ลองใช้เมื่อไม่นานมานี้นะคะ แล้วก็รู้สึกว่าเออมันเนียนจริงมันดีจริงนะคะ ก็เลยอยากจะมารีวิวนะคะ มายืนยันอีกเสียงหนึ่งว่ามันเป็นยังไงมันดียังไงนะคะ ซึ่งก็เดี๋ยวเราไปชมรีวิวกันดีกว่านะคะ ว่าแป้งตัวนี้เนี่ยมันเรียบเนียนหรือมันปกปิดอะไรยังไงขนาดไหนนะคะ ก็ไปชมกันเลยค่ะ Cute Press Evory Retouch Oil Control Foundation Powder เอส พี เอฟ สามสิบ พี เอ บวกบวกบวกนะคะ เป็นนวัตกรรมใหม่ล่าสุดของแป้งผสมรองพื้นจาก Cute Press ที่จะช่วยเนรมิตผิวหน้าให้ดูสวยสมบูรณ์แบบนะคะ เปรียบเสมือน retouch ผิว ให้ความรู้สึกบางเบาพร้อมควบคุมความมันยาวนานถึง สิบสอง ชั่วโมงด้วย Double Mineral Powder นะคะ มอบการปกปิดที่เนียนสนิทด้วยเทคโนโลยี Instant Retouch นะคะนวัตกรรมอนูแป้งรูปทรงคล้ายดอกกุหลาบที่จะช่วยกระเจิงแสงให้ผิวหน้าดูเรียบเนียนอย่างเป็นธรรมชาติในพริบตา ปราศจากส่วนผสมของน้ำมันนะคะ สีแป้งจึงไม่หมองลง และไม่เป็นคราบในระหว่างวันสารสารสกัดนะคะจากธรรมชาติดอกกุหลาบพันปีที่จะช่วยบำรุงผิวหน้าให้แลดูอ่อนเยาว์พร้อมประสิทธิภาพในการกันน้ำและปกป้องผิวจากรังสี ยู วี เอ และ ยู วี บี นะคะ ด้วย เอส พี เอฟ สามสิบ พี เอ บวกบวกบวกนะคะ ที่เราจะไปทาบนหน้านะคะ เดี๋ยวเฟยจะทาให้ดูตรงหลังมือก่อนนะคะ ว่าสีเป็นยังไง เป็นเบอร์ เอ็น สอง นะคะ เป็นแบบว่าผิวธรรมชาติก็คือไม่ได้ขาวอะไรมากมายนะคะ ผิว ผิว ผิวเฟยเนี่ยคือเป็นผิวที่แบบคือที่จริงมันก็ไม่ได้ขาวอะไรขนาดนั้นนะ โดนแดดก็มีคล้ำบ้างนะคะ อันนี้ก็คือเป็นผิวแบบออกเหลืองๆด้วยซ้ำนะคะ เดี๋ยวเฟยจะมาทาให้ดูที่หลังมือนะคะ ว่ามันจะสีเป็นยังไงหรือว่ามันเรียบเนียนอะไรไงบ้าง ก็จะลองให้ดูทั้งแบบแห้งแล้วก็แบบเปียกเลยนะคะ เขาบอกว่าถ้าเกิดว่าทาแบบแห้งเนี่ยมันจะให้ความปกปิดที่แบบในระดับที่แบบโอ้โหค่อนข้างที่จะดีนะคะ แล้วก็เรียบเนียนอะไรเงี้ยนะ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราใช้สเปรย์น้ำแร่ฉีดที่พัฟแล้วก็ลงเนี่ยนะคะ มันจะให้ความรู้สึกที่แบบบางเบาปกปิดได้แบบดูเป็นธรรมชาติอะไรเงี้ยนะ ซึ่งก็คือเดี๋ยวเรามาลองกันเลย เปิดออกมานะคะ ก็จะพบกับพัฟนะคะ <laughs> ซึ่งขออภัยที่มันแบบมันเริ่มจะสีสันเริ่มจะไม่เหมือนตอนแรกที่มาแล้วนะคะ ก็เปิดมาก็จะมีช่องที่ใส่พัฟนะคะ ซึ่งเฟยคิดว่าแบบนี้ค่อนข้างดีนะ เพราะว่ามันจะได้แยกส่วนกัน บางทีเราไปใช้กับหน้าเราอาจจะโดนเหงื่ออะไรของเราแล้วนะคะ แล้วถ้าเกิดว่าเราเอามาใส่ในนี้บางทีเดี๋ยวแป้งมันจะชื้น หรือว่าแบบแป้งของเรามันจะแบบอะไรอะอาจจะสกปรกได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็คือพอมันแยกอย่างนี้มันก็ดีอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือมันจะไม่แบบไม่ค่อยสกปรก เปิดมาก็จะเจอกับกระจกนะคะ แล้วก็จะมีแป้งนะคะ ซึ่งนี้จะเป็นสีแบบออกโทนเหลืองนะคะ ซึ่งก็ค่อนข้างที่จะเนื้อเนียนมาก เนียนมากๆเลยนะคะ นี่คือสีแป้งก็จะเป็นออกแบบออกโทนเหลืองนะคะ เดี๋ยวตรงไหนดีล่ะ ตรงนี้แหละนะคะ นี่นะคะ มันจะมันจะดูแบบดูเนียน จะเป็นสี เอ็น สอง นะคะ เห็นไหม นี่มันก็จะเนียนขึ้นนะคะ แล้วก็สีก็จะไม่ได้แตกต่างกันมาก ก็คือใกล้เคียงผิวเรานะคะ มันจะไม่ดูแบบไม่ดูลอยนะ ลองกันเลยนะคะ ลองแบบแห้งก่อน อันนี้ก็คือแบบแห้งยังไม่ได้โดนน้ำหรืออะไรนะคะ ปึ๊บ อ่า เห็นได้ว่ามันจะดูเนียนนะคะ แล้วก็แบบ ดูแบบปกปิดได้ดีนะ แบบเปียกกันบ้าง แบบหมาดไม่ได้ถึงขั้นว่าเปียกหรอกนะคะ ก็จะฉีดลงไป นี่แล้วก็แบบทำให้มันหมาดหมาด แล้วก็ปาดเลย ลงไปนะคะ นี่ จะเห็นได้ว่ามันจะแบบ เออมันจะดูบางเบากว่าเห็นปะ อันนี้คือดูแบบเนียนมากนะคะ ส่วนอันนี้ก็ก็เนียนนะ แต่ว่ามันจะดูแบบเป็นธรรมชาติ จะไม่ได้แบบแตกต่างอะไรมาก แต่ก็จะดูเนียนขึ้นกว่าตรงผิวที่ไม่ได้ลงอะไร มันจะดูบางเบากว่านะคะ อันนี้ก็จะดูแบบว่าเรียบเนียนปกปิดได้แบบโอ้โหดีงาม นี่นะคะ ก็ลองถูนะ คือแป้งมันมันไม่ได้หลุดนะคะ แต่ว่ามันจะดูแบบเป็นธรรมชาติขึ้นอะก็ยังมีอยู่แต่มันจะแบบไม่ได้เห็นชัดเจนนะคะ คือถ้าทาที่มือมันจะไม่ค่อยเห็นความแตกต่างมากหรอก เดี๋ยวจะลองที่หน้าให้ดูกันนะคะ ว่ามันจะแตกต่างอะไรขนาดไหนแล้วกันน้ำไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เดี๋ยวไปชมกันเลย รู้สึกของเฟยนะคะ หลังจากที่ได้ใช้แป้ง Cute Press Evory Retouch เนียนมากเลยนะว่าหน้านี่แบบเนียนเนียนเลยนะคะ แทบจะไม่เห็นรูขุมขนลงทับไปอีกเนี่ยมันจะเนียนจนจนแบบ แทบจะแบบไม่เห็นอะไรเลยค่ะ คือมันเนียนมากจริงๆนะคะแล้วคือที่ชอบก็คือว่าสีมันแบบค่อนข้างตรงกับผิวเฟยนะคะ บางทีเนี่ยเฟยเลือกแป้งใช่ไหมเฟยอาจจะเลือกแบบเบอร์สองเบอร์สามอะไรเงี้ยแต่มันก็ยังดูขาวไปนะคะ เพราะว่าผิวเรามันไม่ได้เป็นผิวที่แบบขาวอะไรมากมายอ่ะผิวเฟยมันออกเหลืองด้วยซ้ำนะคะ ซึ่งแป้งตัวนี้คือมันไม่ดูลอยนะ คือมันดูขาวขึ้นจากตอนแรกก็จริง แต่ว่ามันไม่ดูหน้าเทานะคะ คือบางคนอาจจะบอกว่าแบบเฮ้ยหน้าเทาอะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ บางทีมองในกล้องอะมันจะแบบดูหน้าเทาจริงๆแหละ เพราะว่าแสงตัวนี้มันจะออกแบบยังไงอะมันออกฟ้าฟ้ามืดๆยังไงไม่รู้นะคะ เวลาถ่ายวิดีโออย่างเงี้ย แต่ว่าก็คือของจริงแล้วเฟยรู้สึกว่ามันแบบ เออมันเข้ากับผิวเราดีนะคะ เบอร์นี้มันออกแบบว่าโทนเหลืองๆด้วยนะคะ ซึ่งแป้งตัวนี้นะคะเขาจะมีทั้งหมด ห้า เบอร์ มี บี หนึ่ง นะคะสำหรับคนที่ผิวขาวออร่าอะไรเงี้ยแบบขาวมากๆเอ่อ เอ็น หนึ่ง นะคะจะเป็นคนที่ผิวขาวธรรมชาตินะคะ ส่วนเบอร์ เอ็น สอง นะคะ เบอร์นี้ก็จะเป็นสำหรับคนที่ผิวธรรมชาติก็คือไม่ได้ขาวอะไรมากมายนะคะ แบบผิวประมาณเฟยอย่างเงี้ยก็คือสามารถใช้เบอร์ เอ็น สอง ได้นะคะ ส่วนเบอร์ พี หนึ่ง นะคะจะเป็นคนที่แบบผิวขาวอมชมพูเบอร์ พี สอง จะเป็นคนที่แบบผิวชมพูเลยนะคะ ก็จะใช้เบอร์ พี สอง นะคะ คือเขาก็มีสีให้เลือกค่อนข้างที่จะเยอะนะ ห้า เบอร์ ห้า สี ก็คิดว่าถ้าคนผิวคล้ำมากๆ อาจจะแบบอาจจะใช้ไม่ได้หรือเปล่านะคะ เพราะว่าคือมันจะค่อนข้างแบบดูอย่างเงี้ยดูขาวอยู่เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นก็อยากให้มีแบบสีที่มันเข้มกว่านี้นิดนึงนะคะ เผื่อจะเอามาใช้เป็น shading อะไรเงี้ยก็ได้นะคะ โอเคมากๆเลยนะคะ แล้วก็ราคาของเขาราคา สามร้อยห้าสิบเก้า บาทนะคะ ก็ไม่ถือว่าแพงอะไรมากมาย ราคาปกตินะคะ คือ Cute Press เนี่ยเขาจะแบบของราคาไม่แพงอยู่แล้วนะคะ ก็ลองไปดูกันได้ที่เคาน์เตอร์ของ Cute Press เลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะเฟยก็ต้องขอตัวลาไปก่อน คุณทุกคนที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ แล้วก็ถ้าผิดพลาดประการใดเฟยก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ จะพูดผิดพูดถูกหรือว่าพูดไม่คล่องหรืออะไรยังไงเฟยก็ขออภัยไว้ด้วยนะคะ หรือว่าถ้ารายละเอียดไม่ครบถ้วนยังไงเฟยก็ขออภัยด้วย ซึ่งต้องบอกกันก่อนนะคะว่าเฟยมา Review เพื่อแบบเป็นทางเลือกให้กับหลายๆ คนที่อาจจะกำลังมองหาแป้ง หรือว่ามองหาผลิตภัณฑ์ต่างๆนานานะคะ ซึ่งเฟยก็มา Review เพื่อเป็นทางเลือกว่าเออเฟยชอบอย่างนี้อย่างนั้นอย่างนั้นอะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็มาบอกต่อกันว่าเออมันดียังไงหรือไม่ดียังไงอะไรเงี้ยนะคะ ซึ่งก็เป็นทางเลือกนะคะ ไม่ได้แบบจะให้ทุกคนแบบเอ้ยต้องซื้อตามอะไรเงี้ย คืออยากให้ไปลองก่อนนะคะ ถ้าดีไม่ดียังไงก็คือมันก็ต้องแล้วแต่สภาพผิวหน้าของแต่ละคนแล้วแต่ความชอบของแต่ละคนด้วยนะคะ คือบางทีเฟยอาจจะชอบแต่ว่าคนนู้นใช้อาจจะไม่ชอบก็ได้นะคะ ก็คือมันเป็นความชอบส่วนตัวของแต่ละคนแนะนำกันเฉยๆมาแบบมาบอกมาพูดให้ฟังเฉยๆนะคะ ก็ลองไปดูกันก่อนอย่าเพิ่งแบบตัดสินใจเดี๋ยวนั้นเลยนะคะ ก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย